เอา งัวต่อหัวเขาได้เสียครับงัวต่อหัวเขาได้เสีย
เงินเดินหน้าไป
แดงเป็นแดงดำเป็นดำชัดเจนนะครับตัวนี้แดงนี่โคแดงงามมุ่งตะวันนะครับกวางทองค่ายโคโชคสุนทรนะ ตัวดำนี่โหนดงามปิ่นอนงค์ วันมีใช้นะครับอ้ายสินนะ ขวัญใจคุณปู่พีดีฟาร์มสุโขทัยนะครับทิ้งกันหนึ่งแสนสี่หมื่นนะ ราคาอยู่
ตัวโดนนำนะ
ตัวแดงนะราคาอยู่ตัวแดง
แกว่งแกว่ง
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง
กดไป
แดงต่อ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 
สองหนึ่งรองนะสองหนึ่งรอง
แดงต่อนะแดงต่อนะ ดำเขาดีเขาอยู่ในนะครับ
แดงมากครับน้ำเงินกดมาแดงเบียดซ้ายไป แดงเบียดไปเดินหน้ามา
เอ้ยแดงขึ้นไปดำมากมา
แดงสับขวาไปสับซ้ายไปยังไม่โดน แดง ยังไม่ได้ทิ่มนะครับ
ดำประกบติดเลยนะ
สามสองต่อนะสองหนึ่งรอง สามสองรองแล้วสามสองรองแล้ว ดูเจ้าของวัวน้ำเงินร้องรองแล้วครับ น้ำเงินร้องรองสามสองแล้ว
นี่เรียกร้องนะราคาไม่เรียกร้องนะครับ
เงินทิ่มซ้าย
ไอ้แดงดำดิ้นไป
เงินทิ่มขวาเดินหน้ารับไว้
ไอ้ดำดิ้นไป
ทิ่มซ้ายมาอีกแล้วทิ่มซ้ายอีกแล้ว ช็อตนี้เป็นของน้ำเงินนะน้ำเงินได้คะแนนนะจังหวะนี้ แดงยังไม่ได้ทำอะไรบอกแต่แดงทิ่มซ้ายไปแหมไปทั้งตัวเลยครับแต่ยังไม่โดน
แดงต่อหน้าแดงต่อหน้า
แดงทิ่มซ้ายไป หน้าอยู่แดง
ไอ้ดำดิ้นไป
ทิ่มซ้าย หน้าอยู่แดงแหมจิ้มตัวบนยังไม่ได้ แดงน้ำเงินทิ่มซ้ายครับเขาอยู่ในนะครับน้ำเงินเกี่ยวไปเกี่ยวมาได้มีบาดแผลแล้วแดงมีบาดแผลแล้วแดงพยายามจะโหนแทงแทงไม่ได้
ถือหัวเขาอยู่ครับถือหัวเขากันอยู่
แดงอย่างเดียวสามสองรอง
แดงต่อนะแดงต่อนะ
อ้าว
ไอ้ดำไอ้แดงนี่ไป ดำมากมา
แดงพยายามจะโหนแทงครับแดงของมันยาวนะ
ไอ้ดำนี่ไป
เดินหน้าไป เดินไป
ยันนะ
ห้าสี่ต่อนะห้าสี่ต่อ ห้าสี่ต่อสองรองครับแดงจะต่อ
แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ
แดงทิ่มไป แดงจะโหนแดงยังไม่เหมาะน้ำเงินทิ่มได้เลย น้ำเงินไม่ต้องโหนครับน้ำเงินทิ่มได้เลยครับ จ้องหน้ากันอยู่น้ำเงินที่ไปเดิน
ตัวดำนี่เขาถึงก้อนนะครับเขาอยู่ในนะเขาสั้นเขาอยู่ในครับถึงก้อนนะ
อยู่ไหนอะทำอะไรก็ได้อะ มันเดินไป เราต้องโหนมาครับมา
ดำนิ่มไป
ไป
ดำนิ่มไป
แดงก็โหนซ้ายมาทีนึงทิ่มซ้ายไปแกน้ำเงินเรา แดงก็ทิ่มซ้ายมาน้ำเงินทิ่มขวา เหมือนน้ำเงินแล้วนะเหมือนน้ำเงิน
มือดำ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 
น้ำเงินออกอาวุธได้ง่ายครับน้ำเงินออกอาวุธง่ายกว่าครับ
ถึงก้อนนะครับถึงก้อนนะ
อยู่ไหนนะ เหมือนน้ำเงินเหมือนน้ำเงินน้ำเงินทิ่มไปทิ่มไป แดงรับอย่างเดียวเลยจังหวะนี้แดงรับอย่างเดียว บาดแผลอยู่ที่แดงนะครับบาดแผลอยู่ที่แดง น้ำเงินทิ่มซ้าย แดงจะง้างเอ้ยแดงทิ่ม แดงตั้งเขาไปทีสวยเหมือนแดงนะเหมือนแดงนะ เหมือนแดงนะเหมือนแดงนะ
เสียนเชื่อนะเสียนเชื่อตัวแดงนะ แต่เขากว้างเขายาวเลยสมาชิก แต่ตัวดำนี่ถึงก้อนนะตัวดำมันถึงก้อนนะครับเขามันสั้นนะ
แดงนะ เหนือแดงสามสองรอง
มือแดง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 
เหนือแดงสามสองรอง เฮ้ย ไปเคลียร์เคลียร์ด่านตรงนั้นให้หน่อย เออ เหนือแดงสามสองรองครับ เหนือแดงสามสองรอง
ถือหัวเขาอยู่นะ ถือหัวเขาอยู่
ซ้ายไปบ้างเงินก็ตั้งเขาไว้อ่ะ
ดำที่มา แดงพักกันไป
มาจะห้อยจะโหนไป
แดงมาหน้ามาลาดำนี่ไป
เอ้ยไปเขาที่ไปกดไว้น้ำเงินกดไว้
ไอ้ดำเกียร์ไป
ไปเนี่ยทิ่มง่ายครับมันมันง่ายครับแต่แดงต้องง้างหน่อย วงในครับแดงต้องง้าง
ไอ้ดำนี่มา
ทิ่มซ้ายไปโอ้โหเต็มใจทิ่มเหลือเกินจังหวะนี้ เงินถือเขาอยู่
ราคาอยู่แดงบาดแผลอยู่แดงนะตัวดำนี่มันออกอาวุธถนัดนะ
เงินกดไปทิ่มซ้าย แดงก็เหวี่ยงซ้ายมาบังเหลี่ยมได้
มันถึงก้อนนะครับตัวดำนะเขาถึงก้อน อยู่ในนะ
ห้าสี่ต่อนะแดงต่อห้าสี่ เกี่ยไปครับน้ำเงินเกี่ยไป วงในครับน้ำเงิน
เออ
เขาปะทะกันมันเลย แดงออกอาวุธง่ายครับวงใน แดงนี่ค้าง
วงในทำดีนะตัวดำนะ
เยอะหน่อย แดงที่
เขาสั้นมันถึงก้อนนะครับ ดำทิ่มไป
น้ำเงินที่ แล้วทิ่ม
ดำทิ่มไปไอ้ดำเกียร์ไป
สามทีติดครับ สามทีซ้อน เหมือนเงินนะเหมือนเงินนะ แดงนี่หางโบกโบกหางปัดไม่สวยแล้วแดงเหมือนเงินนะเหมือนเงินนะ แดงนี่ถือตัวตั้งรับอย่างเดียว
ถือหัวเขานะ ตัวดำบ่มีบาดแผลเลยนะครับแต่ตัวดำนี่ คอนี่มีแผลขีดแผลควรนะ เริ่มมีแผลขีดแผลควรนะครับตัวแดง
เหมือนเงินนะเหมือนเงิน เหมือนเงินนะเหมือนเงินนะ แดงถือเผาเดินหน้าไปบ้างครับ
ไอ้ดำเกียร์ไป
แล้ว
แดงเข้าไป
เหมือนแดงนะเหมือนแดงเหมือนแดง เข้าน้ำเงินจะพาแดงจะพาไปจะเบี่ยงกันจะพาข้างน้ำเงินเดินไป เงินเดินไปครับ
ตามล็อกไป เอ้ย
ทิม
ไอ้ดำเกียร์ไป
น้ำเงินทิมอีกแล้วโอ้แดงออกอาวุธไม่ได้ ไม่เข้าเลยครับ
ตามล็อกไป
เหมือนเงินเหมือนเงิน เหมือนเงินเหมือนแดง สวนเลยครับ
แปดนาทีผ่านนะแปดนาทีผ่านนะ
เหมือนไหนเหมือนกันไปเลย เงินเดินไปครับ เงินเดินไป เงินกดไป
แรงดันมา
แดงพยายามจะเหวี่ยงไม่ได้ครับยังไม่เปิดบาดแผลเท่าไหร่นะน้ำเงินนะ
แบบ กว้างนะเขากว้างมาคอยโดนนะครับมาคอยโดนตัวดำนี่ทิ่มทิ่มง่ายนะครับ
กว้างครับไม่ค่อยโดน ยาว
มัน เอ้ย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 
ยาวไปมีสั้นไปแล้ว
ดำอัดดำตอนไปดำตอนไป
อ่าราคาราคาราคาไม่เอื้อน้ำเงินเลยถอยขนาดนี้ยังเสมอน้ำเงิน
ดำทิ่มไป เอ้ยดำคมไปดำกอดไว้ดำกอดไว้ดำกอดไว้ดำกอดดำกอดเออ ดำกอดไว้แดงเดินมา
ใช่ไหมแดงยก
แดงเดินมาหัวตรงครับ
หนักแดงหนักจังหวะนี้แดงหนัก
ทองมันเต็มเลย
เก้านาทีเก้านาที เก้านาทีแล้วนะ มือดำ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 
คุณเสมอน้ำเงินนะถ้าแดงทำนี่ถ้าแดงทำนี่ต่อเป็นต่อสองหนึ่งสั่งหนึ่งไปแล้ว
โอ้ราคา ราคาค้ำแดงนะ แต่ เป็นคนไม่ค้ำให้ครับ คนนี้น้ำเงินดีกว่า
ตัวดำถือขบวนไว้ครับตัวดำถือขบวนไว้ หัวห้างไอ้แดงที่มาดำขึ้นไป
ขึ้นซ้ายไป ได้จังๆหนึ่งทีแล้วน้ำแดงเรา
หัวห้างมีประโยชน์ทั้งคู่นะครับ
เหมือนน้ำเงินนะ
มือดำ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 ดำต่อนะ ดำต่อนะดำต่อนะ ไอ้ดำเกียร์หน้าไป
ซ้ายไปขึ้นซ้ายไป
เฮ้ยดำกอดไว้ดำกอดไว้ดำกอดดำพี่ท่อดำท่อดำท่อดำท่อ
ไหวไม่ไหวแดงไหวไม่ไหวแดงไหวไม่ไหว
แดงเดินไปหัวตรง มีประโยชน์มีท่อข้างนะตัวดำนะ
สามสองลองโอ้ยลองกันดีครับ น้ำเงินสามสองลอง
ราคาอยู่ดำบาดแผลอยู่แดงนะราคาอยู่ดำบาดแผลอยู่แดง
สามสองต่อแล้ว
ศอกสั้นนะครับศอกสั้นนะวงในนี่ได้เปรียบนะครับตัวดำ
เงินต่อสามสองนะมาเช็คเงินต่อสามสอง กินหมดทุกท่าแล้วครับ เงินกินทุกท่าแล้วนะ ไม่รู้จะมาหรือไม่มาแค่นั้นแหละครับเหลือแต่ปาฏิหาริย์ เปลี่ยนไม่เชื่อน้ำเงินนะเปลี่ยนไม่เชื่อน้ำเงิน
ดำออกไป
ราคาก็เริ่มขยับขยับไปเรื่อยๆแล้วครับ แต่ไม่ฉุดขาดนะ สามสองต่อครับ
มีขี้มีเหนียวสักตัวเดียวนะครับ ดำถือขบวนไว้
น้อยอยู่บนนะ
ดำออกไป
อยู่บน แดงมาเด็ด
ดำเข็นไปดำถือเขาเข็นไปดำถือเขาเข็นไป
เงินเดินไป ถือแล้วเดิน ถือแล้วเดิน เงินจะพา
เฮ้ยดำออกไป
จะพาจะพาแล้วสับซ้ายไปทีนึงไปยอดเอ้ยแดงเกี่ยวได้ เอ้ยแดงทำท่าจะเกี่ยวติดเลยนะ เงินเดินไป
ตัวดำถือเข่าอยู่บนหัวไอ้แดงครับ ดำขึ้นมา ดำต่อหน้าดำต่อหน้า แล้วว่า ดำนี่สู้ได้ทุกท่านะครับดำสู้ได้ทุกท่านะ แดงกับมาหน้ามาหลังนะครับสไตล์เขาเลยแดงขึ้นไป ทิมแต่ แบบทำไม่เจ็บนะครับเข่ามันกว้างมันยาวครับ ตัวดำนี่เข่าสั้นๆที่เมาที่เมานะ
สองหนึ่งรองนะสองหนึ่งรองนะสองหนึ่งรองครับยังยันรองอยู่นะ สองหนึ่งรอง
ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ สิบสี่นาทีสิบสี่นาทีสมาชิก
เอาแล้วพี่ไม่ไม่ไหลไปป่าบอลใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม
มีการหอบเหนื่อยกันทั้งคู่นะครับมีการหอบเหนื่อยกันทั้งคู่นะ ไอ้ดำนิดหน่อย ถือหัวเขาอยู่นะถือหัวเขาอยู่นะ ดำเกียร์ไป
แดงที่ไว้แดงก็เวียงไว้
แดงก็ได้แค่เบียงเบียงนะครับ ฝ่ายเขาได้บ่ได้นะ
เดินไป
ตัวดำกับประกบติดเลยนะ
นี่มีโต้เรื่อยๆนะครับ
แบบหัวห่างนะครับ
อ้าวแดงก็มีสักมีปลายยอดเหมือนกันนะ บาดแผลอยู่ที่แดงนะครับมันอุดจมูกแดงไว้ ที่เขาอุดจมูกไว้ สามสองต่อเจ็ดสี่รองแล้วเจ็ดสี่รองรองแล้ว ห้าต่อรองหกเราจะทนอยู่กัน ห้าสามต่อรองครับ
เข่ายาวชนพวกนี้นะครับเข่ายาวชนพวกนี้
ได้แดงจะพาบ้างพาบ้างจะมาไม่ได้ครับ ไม่ถือเขาดีนะครับเก็บตรงเรื่อยๆเก็บสวย
เขายาวชนพรุ่งนี้นะครับ
ถือเขาไว้แล้วก็เดินไปสร้างความอึดอัดให้แดงครับ ดูที่แดงจะแก้ปัญหา
ดำกันไป
ยื้อไปเรื่อยๆครับประเภทประเภทยื้อ เรื่อยๆ ไม่เสียงที่ผูกขาดนะครับ ไม่ใช่ว่าน็อกได้เลยนะ ค่อยเลาะไปเลาะไปน้ำเงินกินหมดไปเรื่อย
ดำถือขบวนคดไว้ครับอุดจมูกไว้ ถือขบวนอุดจมูกไว้ครับ
โมเมก้าเลย อยู่ใกล้อยู่ตัวเพื่อนเนี่ยนะ โมเมเนี่ยเนี่ยอ่ามันอยู่ตัวผมบอกว่า ไม่เคยได้เลยเนี่ยอ่าไอ้นี่อยู่ข้างนี้ เนี่ยมันอยู่ใกล้ขึ้นมาเปืนอ่ะ
ตัวแดงโดนอุดจมูกไว้นะ หายใจบ่ค่อยถนัดนะครับ
ตัวเป็นแค่อยู่ใกล้นะ เรียนนี่มาเลย
ดำกันไปดำกันไป
เดินไปเดินไป แดงเทียมน้ำเงินทิ่มซ้าย
ดำขึ้นมา
ไปแดง
ดำเกียร์ไป
โอ้ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวามาเลยครับ
โอ้โหดีนะครับ เดินไปกบไป เงินนี่ถึงตัวดีเหมือนกันโอ้
เอ้ย
แดงทิ่มซ้ายแต่ติดนิดๆถือไว้เงิน
มันรายการ
เงินกดไว้
คือหมูเราไปยัง
เงินกดไว้
ไม่ยัง
ถือหัวเข้ากันอยู่ครับพอแปะพอแปะนะ
อันนี้เล่นดูกัน
สามร้องร้อยแล้ว
ก็จะจับที่เพื่อให้เป็น
สามต่อแล้วไม่ร้อง
แดงโดนอุจจมูกแล้วครับแดงโดนอุจจมูกแล้วนะท่าเดิมเลย
ร้องต้องต่อร้องต้องต่อ มันอุดจมูกแดงอยู่นะแดงหายใจลำบาก
ฝืดฟาดฝืดฟาดแล้วครับบนรอบเงียบกันแล้วนะบนรอบเงียบกันแล้วนะอยู่ตัวละ ข้ามมาอยู่ดำนะราคาข้ามมาอยู่ดำนะหัวแหลกแดงต่อนะ หัวแหลกแดงต่อตอนนี้ข้ามมาอยู่ดำสมาชิก ตัวแดงโดนอุดจมูกมานะ สิบแปดนาทีนะสิบแปดนาที
ห้าสองต่อนะห้าสองต่อ
ตัวดำถือเข่าบนยันนะครับยันไว้สุดกำลังเลย เหยียดแข้งสุดเลยนะครับตัวดำ
หัวหน้าหัวห่างแล้วหัวห่างแล้วเอาไปเยี่ยมไปโอ้
ดำเกินไปดำเกินไปดำเกินไป
ไป น้ำเงินนี่แยบตลอด ทิ่มซ้ายไปแดง
ไอ้ดำก่อนดำก่อนดำผมไปดำผมไปดำผมไป
สวยอ่ะ ปล่อยล้อไปเรื่อยๆครับน้ำเงินเรา
บาย ลูกไม่ต้องกันละ เออ ยิงกว่านี้หนูรักมันเตะยิง
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายในรอบแรกนะครับ
ปิดจมูกหายใจยาก
อะไรจี้ไปเดินจี้ไป
สามหนึ่งต่อนะกินตรงนี้ด้วยครับสามหนึ่งต่อ
ดำต่อนะดำต่อนะ ราคาอยู่ตัวดำราคาอยู่ตัวดำ
เฮ้ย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 
แดงนี่มาหน้ามาหลังนะตัวแดงนะ
เฮ้ยดำอย่าไปเล่นมายากลนะ อย่าแสดงมายากลนะ
นี่ไก่ตัวอะไรนี่ตัวตัวนาเดียวเตียวมันเดียวใช่ไหม ตัวนากับโลกัน ตัวมันโลนึง ตีนาเป็นโลตีนา
ดำถือเขาอยู่บนครับตัวดำถือเขาอยู่บน อุดจมูกไว้นะเอาคอพิงอดจมูกไว้ แดงหายใจบ่ค่อยถนัดนะ ระบบหายใจมีปัญหานะตัวดำตัวแดงนะ โดนอุดจมูกไว้ เฮ้ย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 ไอ้ดำนี่ไป
ยาวเลยยาวเลยยาวเลยเงินต่อยาวแล้วครับแดงออกอาการแล้วยอมแล้วแดงยอม
แดงเลยว่ายอมๆนะ
แดงยอมนะ
แต่ก็มีมาหน้ามาหลังนะตัวแดงครับมีมาหน้ามาหลังนะ
แดงยอมนะ
ดำต่อเพลงเลยนะดำต่อเพลงเลยนะ ราคาไหลต่อไปดำเลยนะ ราคาไหลต่อไปดำเลยนะ
ดูให้ดีครับดูให้ดี
มียุดยุดยอมยอมนะตัวแดงนะ
ต่อ
ดำนี่ไป
ไม่หยอกใครครับดูครับใครหยอกใคร เอาแยกกันลองแล้วสิบลองสิบลองสิบลอง สิบลองแล้วสิบลองสิบลอง สิบลองนะสิบลอง เจ็ดหนึ่งลองครับเจ็ดหนึ่งลอง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เคยถอยนะไม่เคยถอยนะ ดำไม่เคยถอยนะดำไม่เคยถอยนะสามหนึ่งลองสามหนึ่งลอง
มีมาหน้ามาหลังนะตัวแดงนะ ราคาดันรองกันมานะครับราคาดันรองกันมานะ
มาแล้วครับไอ้ที่วันแน่ยังไม่แน่นะครับ ไอ้ที่วันแน่ยังไม่แน่
ไอ้ดำนี่ไป
ทิ่มซ้ายไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แดงยังไม่ยอมกินนะยังถอยหลังให้แดงครับ
ใครจะย่อใครเอาใครย่อใครเอา ราคาดันรอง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 
ถอยหนึ่ง
ราคาดันรองไอ้ดำนี่ไป
ห่างนี่เสร็จแดงนะแดงปลายยาวกว่า เงินต้องเกาะให้ดีครับต้องเกาะติดให้ได้ เหมือนเงินนะเหมือนเงินนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำนี่ไป
ทิ่มซ้ายทิ่มขวาทิ่มซ้ายเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้สวยเงินทำสวยแทงเข่าตรงนี้สวย
ยืนดีนะตัวดำยืนดีนะ
ห่างๆอย่างนี้
ดำยืนดีนะ
ห่างอย่างนี้ใครจะวิ่ง
ดำก็ตั้งเขาดีนะตัวดำตั้งเขาดีนะ
คอแล้วยัดคอแล้ว
ตัวแดงเข้ามากันแทงตัวเองนะครับ
ปลายยาวกว่านะมาจิกแดงปลายยาวกว่านะ
เข้ามาแทงตัวเองนะ ทำเขามันอยู่ไหนนะ
ราคาอยู่ที่น้ำเงินนะครับราคาอยู่ที่น้ำเงิน แดงก็อึดอัดหัวใจครับแต่น้ำเงินไม่เติมอ่ะ น้ำเงินมันไม่เติมครับ
แดงออกมายักคอนะครับตัวแดงออกมายักคอนะ
ขี้ไม่ขี้น้ำเงินขี้ไม่ขี้
ดำนิ่มไปดำนิ่มไป
ทำเป็นครับจังหวัด
ดำที่เกียไปเฮ้ยเฮ้ย ดำเติมนะดำเติมนะดำเติมนะ
เป็นนะ
แดงยศแดงถอยนะแดงถอย
ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ครับได้แล้วจังหวะนี้น้ำเงินยาวๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำอยากชนะต้องเติมนะลูกนะ
มองหน้ากันอยู่ การให้สัญญาณสองไม้
สองไม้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 
ห้าหนึ่งรองสิบห้าหนึ่งรอง
เอ้ยเอ้ยไอ้ดำมาได้ ดำอย่าหันข้างดำอย่าหันข้าง แดงกับยุดเหมือนกันนะครับตัวแดงกับยุดนะ พุงเต็มเต็มนะตัวแดงนะ พุงเต็มเต็มนะตัวแดง ตัวดำก็เอ็นแตกหมดแล้วนะ
ไม่มีใครคิดจะเกลียด
สองไม้ครับอยู่สองไม้นะ
พี่เลี้ยงยังไม่ถือไม้สักคนเลยนะ
แดงว่าจะได้เอาแดงว่าจะได้ แดงว่าได้แดงว่าได้ แดงเดินเข้าหาได้
ไปหน้าอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไปหน้าอยู่ยังหวงอยู่ยังเฝ้าดี แดงยังไม่อยากแพ้ แดงยังไม่อยากแพ้ครับสมาชิก
ดำกับเติมนะ
อยู่
ตัวแดงนี่พุงเต็มหมดแล้วนะครับพุงเต็มหมดแล้วนะ ยืนจ้องหน้ากันอยู่ครับยืนจ้องหน้ากันอยู่ มาเข้ามาเข้ามา แดงนี่พุงเต็มหมดแล้วนะครับ ดำก็ยืนอยู่ยืนเฝ้าอยู่
ไม้มาแล้วครับถือไม้มาแล้ว
พี่เลี้ยงไฟดำเข้ามานะครับไฟดำเข้ามานะ
สิบหนึ่งต่อนะสิบหนึ่งต่อ
แดงกับบะเดินนะ ยืนเฝ้าอยู่นะครับ
สิบหนึ่งต่อสิบหนึ่งต่อ
ดำต่อแพงไอ้ดำนี่ไปแดงถอย เฮ้ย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 ไอ้แดงว่าได แดงว่าจะได้
น้ำเงินก็สั่นนะดูขาหน้าครับขา ขาก็สั่นหมดแรงเหมือนกันนะครับทำท่าจะเป็นลมเหมือนกันนะ ดูแดงตาเร็วๆนะแดงตาเร็วๆนะมันตาสู้ดีอยู่ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะสมาชิกจังหวะนี้มัน ยอมนะค้ำไปดิหนูค้ำไป ค้ำไปไม่ต้องค้ำมือเออ
ดำเข้าไปข้ามนะเกียร์ตัวต่อนะครับเกียร์ตัวต่อนะ
ค้ำไปเลย
คำดำที่นั่นไอ้ดำทิ้มไป แดงถอยยาวแดงถอยยาวเอ้ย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 
ไปครับแดงแดงแดง
เอ้ยแดงถอยแดงถอยเอ้ยเปิดไฟเลี้ยวแล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วแดงเดิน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 อ้าวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ยอมนะตัวแดงยอมนะบัจเจทางนะครับบัจเจทางนะนี่ ทางใครทางมันนะครับ
ยี่สิบหกนาทีครับดำได้ไหมเดียวนะสมาชิก
บอยู่แล้วครับบอยู่แล้วบอยู่แล้วได้จังหวะปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวปุ๊บเลยครับ
พลิกทิพหาย
น่าจะไม่มีปัญหานะครับน่าจะไม่มีปัญหานะ ท่านลองมาดีนะวันนี้นะครับสมาชิกเอ
มีคู่นั้นคู่เดียวเนาะมีสามคู่เดียว
อยอมแล้วครับยอมแล้ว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  ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับฝ่ายน้ำเงินนะโหนดงามปิ่นอนงค์วันมีชัยนะครับไอสิน ขวัญใจคุณปู่พีดีฟาร์มนะครับเป็นฝ่ายชนะนะ ยี่สิบเจ็ดนาที
โนงามปิ่นอนงค์วันมีชัย อ้ายสิน ขวัญใจคุณปู่พีดีฟาร์มเป็นฝ่ายชนะครับ